สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำสามอันดับสกุชชี่ที่ชอบบีบ
ไปบอกผู้กำกับแต่ให้ผู้กำกับเซ็นหนังสือมา แล้วก็จะไปยกไปเอา
คนที่ท้าใช่นะคะสปอนเซอร์นะจ๊ะ
แต่ยกไม่เอา
ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
งานกันกันเยอะ
อันที่สามนะจ๊ะก็จะ
อะไรนะ
ทำงานกันกันเยอะเหมือนถูกครับผม
เป็น ไอติมนะ
รู้อยู่ผม
กูอ้อยก็อยากจะเร่งเอาไปไง
มัน slow อยู่แหละ มันก็ slow อยู่
กลัวทางนั้นมาก่อนไง จุนจุน
แบบ อันดับที่สองนี่ได้เลย อันดับที่สอง
นี่คุณละไม่ได้ไปหรอกนะ
ปลาไทยกิ
โอ้ตายเลย
สีชมพู สโล
ฮัลโหลว่าไงหมดตอง จ้าอยู่ไหนกันเนี่ย เอาโอมเป็นไรเป็นหนักเหรอ แล้วหมอเขาว่าไงอะ
ตำหนิ เยอะเลยแหละ
โรงพยาบาลไหน อืมเจอหมอไหมมีหมอไหมล่ะ อ่าโอเคจ้าจ้ามีอะไรล่ะแค่นี้แหละจ้ะ
ต่อไปอันดับที่หนึ่ง
ไปหาหมออีโอมมันอ้วก
เป็น
อ่านจริง
อืม
บาไทยกิแต่ชื่อนี้สโลกว่ามาก ขอท้าชแนล ทักสปอนเซอร์ด้วยจ้ะ ท้าว่า หนึ่งอันเออสามอันดับสกุชชี่ที่บีบน้อยที่สุดคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย